เดือนเมษายนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ยหกดวงด้วยกันครับแล้วก็มีการย้ายทั้งหมดเนี่ยเจ็ดครั้งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมรับมือกันให้ดีเลยครับก่อนที่จะไปเตรียมรับมือกับดาวย้ายทั้งเจ็ดครั้งนี้นะครับเน้นย้ำนะครับคุณต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนครับเพราะลัคนาราศีจะไม่เหมือนกับราศีแบบที่คนทั่วไปเข้าใจกันนะครับทั่วไปจะเข้าใจว่าเกิดเดือนอะไรเป็นคนราศีนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดครับแต่ว่าจะผิดถ้าเกิดฟังที่นี่ครับเพราะที่นี่เราใช้ลัคนาราศีครับซึ่งต้องหาจากเวลาเกิดครับแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาเกิดฉันตอนนี้เนี่ยมันตรงกับลัคนาราศีอะไรใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเราทำระบบให้คุณสามารถตรวจเช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณได้ครับเพียงแค่คุณกดไปที่ ไลน์ ครับแล้วเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ใส่ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับจากนั้นเนี่ยกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดให้เรียบร้อยครับใส่โค้ดสี่ห้าหกแล้วคุณก็จะรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณครับซึ่งคำนวณหามาจากทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะคือใช้ทั้งวันที่เดือนปีและเวลาเกิดทำไมต้องใช้ลัคนาราศีครับเพราะว่าลัคนาราศีนั้นเนี่ยมีความแม่นยำแล้วเฉพาะเจาะจงมากกว่าราศีแบบทั่วไปครับซึ่งถ้าเป็นราศีแบบทั่วไปเนี่ยเราจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆนะครับเช่นเกิดวันที่สิบสองเมษายนถึงวันที่สิบสามพฤษภาเป็นคนราศีเมษไม่สงสัยเหรอครับเป็นไปได้ยังไงครับคนเกิดช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ทั้งเดือนราศีเดียวกันหมดแล้วดวงจะเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอันนั้นเป็นการดูแบบเหมารวมนะครับที่นี่เราดูแบบเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังนะครับกดหาลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนครับเมื่อทราบแล้วค่อยเลือกฟังลัคนาราศีที่ตรงกับตัวเองโดยเฉพาะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับในเดือนเมษายนนี้เนี่ยมีดาวย้ายที่จะส่งผลทั้งหมดเนี่ยหกดวงเจ็ดครั้งครับโอ้โหเยอะมากๆเลยตั้งใจฟังดีๆนะครับเรื่องราวในเดือนนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับดาวดวงแรกเลยที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือดาวศุกร์ครับหรือที่เรารู้จักกันดีในเลขหกนั่นเองนะครับดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งสองนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนอยู่กันแบบหนึ่งเดือนเต็มๆนะเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นช่องโรคภัยครับโอ้โหชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่ได้ไปในทางที่สุขภาพร้ายแรงนะหลักๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะส่งผลกับคุณในเรื่องของการขี้เกียจแต่งเนื้อแต่งตัวเขาเรียกว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ชำรุดทรุดโทรมไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ดูแลตัวเองสักนิดนึงนะหรือนะหรือนะครับบางคนเนี่ยอาจจะหมดเนื้อหมดตัวนะหมดเนื้อหมดตัวกับการจ่ายเงินรักษาสุขภาพการจ่ายเงินที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้กลับขึ้นมา นะดูสดชื่นสดใสเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับนะอันนี้ให้ระวังเป็นพิเศษเลยนะครับบางคนเนี่ยคุณสุภาพสตรีนะครับเดี๋ยวนี้จะบอกแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้นะเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็รักสวยรักงามนะครับก็อาจจะไปปรึกษาแพทย์นะอาจจะไปฟิลเลอร์ร้อยไหมโบท็อกอะไรผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือเสียเงินไปกับเรื่องสวยๆงามๆนั่นแหละนะครับสำหรับดาวนี้จะเป็นแบบนั้นทีนี้ถ้ามีเลขสามอยู่นะครับหกเจอสามแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณเนี่ยจะไปศัลยกรรมนะครับอาจจะไปเข้าคลินิกเข้าร้านเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยฉันธรรมชาติล้วนๆนะครับนะคุณพ่อคุณแม่ให้มานะครับนะก็อาจจะเป็นทางด้านอื่นก็ได้นะครับคุณอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปทำศัลยกรรมอย่างเดียวนะอาจจะไปนวดหน้าอาจจะไปขัดผิวอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะครับเลขหกไม่ชอบเลขเจ็ดครับถ้าหกเจอเจ็ดแบบนี้นะครับจะเป็นคู่หกเจ็ดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอันนี้เนี่ยให้ระวังโรคความเครียดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับดาวดวงแรกดวงที่สองนะครับก็คือดาวพุธหมายเลขสี่นั่นเองครับดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่สี่เมษายนไปจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนเลยนะครับเข้ามาในช่องนี้เป็นช่องการงานครับก็เป็นช่องที่ดีนะทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสเจรจาพูดคุยติดต่องานประสานงานทำให้การงานดีขึ้นครับหรือคุณมีโอกาสได้ค้าขายนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการนะครับบางคนบอกว่าตกงานอยู่อาจารย์นะงานยังหาไม่ได้เลยจะให้ไปคุยอะไรกับใครนะครับนี่แหละครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับจะได้ล่อนจดหมายหรือว่าออกไปหางานเพราะมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานแล้วมีโอกาสได้งานสูงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีเลขสองอยู่ในช่องนี้นะครับตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาแล้วสี่เดินเข้ามาเจอเป็น สี่ สอง แบบนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าโอกาสได้งานสูงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีงานแล้วหรือว่าคนที่ยังไม่มีงานนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆเพราะว่า สี่ สอง เนี่ยเป็นคู่เป็นที่รักนะครับนี่ชื่อคู่เขานะสำหรับเลขที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้าคุณมีเลขแปดอยู่ครับสี่จะมาเจอแปดครับแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับงานที่ตกลงไว้นะครับงานที่สัมภาษณ์ไว้ปรากฏว่าเขาโทรมาแคนเซิลครับก็ขอโทษด้วยนะเผอิญเผอิญนะเขาอาจจะได้คนอื่นแทนคุณนะหรือว่าเผอิญเผอิญบริษัทเจ๊งพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ไม่แต่ผมเชื่อว่าเขาโกหก <laughs> นะเขาไม่ได้พูดความจริงนะคุณก็อาจจะถูก ปริ้นป้อนหลอกลวงตลบตะแลงตอแหลใส่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารครับหรือว่าหมายเลขสามนะครับดาวอังคารหมายเลขสามเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งสองนาฬิกาครับเข้ามาที่ช่องโรคภัยนะครับนะศุกร์เข้ามายังไม่พอนะครับสามเข้ามาซ้ำต่ออีกนะครับนะมีผลตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเลยครับอันนี้ก็อยู่กันยาวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเลขนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าวันนะระวังเป็นพิเศษเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุครับนะขับรถขับรานะครับต้องระมัดระวังอาจจะมีโอกาสให้เสียเลือดเสียเนื้อได้นะครับถ้าเบาๆก็อาจจะเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับก็คืออาจจะ ไม่ได้เจ็บตัวแต่ว่าเจ็บใจแทนนะครับแต่ว่าถ้าหนักๆหน่อยนะครับระวังโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับความดันเลือดลมนะครับหน้ามืดเป็นลมนะอุบัติเหตุเนี่ยระวังเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะคนที่มีเลขหนึ่งอยู่ในช่องนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากนะอาจจะโดนมีดบาดหมากัดตะปูตำรถเฉี่ยวรถชนแมลงสัตว์กัดต่อยข้อศอกแตกแฟนตบ <laughs> เป็นไปได้หมดเลยนะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้ดีเนี่ยบรรเทาเบาบางนะก็ต้องมีเลขหกครับถ้าใครมีเลขหกอยู่สามมาเจอหกแบบนี้เนี่ยครับก็อาจจะเบาลงนะเพราะว่าเขาไปเจอดาวคู่มิตรของเขานะครับก็ช่วยให้เบาลงได้นะแต่ก็ยังต้องระวังอยู่นะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขห้าครับอ่าห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวีรบุรุษผู้ขี่ม้าขาวมาช่วยคุณเลยนะเพราะว่าเข้ามาในตำแหน่งหนึ่งนาฬิกาเนี่ยเป็นช่องความเจริญครับส่งผลตั้งแต่วันที่แปดเมษายนไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนบางคนบอกอะแปดเมษายนถึงสิบเก้าเมษายนเหรอเข้ามาสิบเอ็ดวันเองเหรอไม่ใช่ครับเข้ามาแปดเมษายนปีนี้ไปถึงสิบเก้าเมษายนปีหน้าเลยนะครับแสดงว่าห้านี่ก็จะคุ้มครองคุณหนึ่งปีเต็มๆนะครับเข้าช่องความเจริญก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีความรู้สติปัญญาช่วยให้คุณหลุดพ้นรอดพ้นไปได้นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยคอยสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อกี้อาจจะไม่ดีใช่ไหมระหกระเหินผ่านมามีโรคภัยมีอะไรว่าไปนะแต่เข้าหาผู้ใหญ่แล้วนะดีครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับผู้ใหญ่เอาไว้โดยเฉพาะถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ในช่องตำแหน่งหนึ่งนาฬิกานี้ห้ามาเจอหนึ่งแบบนี้ผู้ใหญ่ไฟเขียวทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับนะโชคดีมากๆแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในทางกลับกันไปเจอคู่ศัตรูของเขาคู่ศัตรูของห้าก็คือเลขสองนั่นเองนะครับห้ามาเจอสองแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับแทนที่ผู้ใหญ่จะช่วยนะครับผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาไว้ก่อนแล้วกันคือปฏิเสธแบบสุภาพนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูสักนิดหนึ่งนะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับเข้ามาในช่องนี้เนี่ยเป็นช่องการงานครับแปลว่างานที่ทุ่มเทงานที่ตั้งใจทำไปเนี่ยกำลังจะสร้างผลงานแล้วครับนะทำให้คุณมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักนะครับหรือคุณได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้นำในองค์กรหรือว่าหน่วยหน่วยงานที่คุณทำนะครับแน่นอนเลยครับเมื่องานมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นตามมาด้วยครับมันไม่ได้มาเปล่าๆฟรีๆอย่างแน่นอนนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับนะปัจจุบันคนตกงานมากเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะทีนี้ถ้ามีดาวล่ะครับอะไรที่มันจะสนับสนุนให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ต้องบอกว่าในช่องนี้เนี่ยจะต้องมีเลขห้าอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งกับห้าเป็นดาวคู่มิตรกันนะทีนี้ถ้ามันไม่ดีล่ะครับก็ในทางกลับกันมันก็จะเป็นศัตรูกันนั่นเองนะก็คือช่องนี้ถ้ามีเลขสามอยู่หนึ่งมาเจอสามแบบนี้เนี่ยโอกาสสูงมากเลยที่มีการทะเลาะเบาะแว้งในหน้าที่การงานหรือว่าในที่ทำงานที่คุณทำตั้งสติให้ดีๆนะครับอย่าให้ ของดีกลายเป็นของเสียซะนะต่อไปนะครับก็คือหมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าหรือว่าเกตนะครับจะย้ายเข้ามาที่ตำแหน่งหนึ่งนาฬิกาครับมาเสริมเลขห้าที่เข้ามาก่อนหน้านี้ครับในช่องความเจริญนั่นเองส่งผลตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนไปจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนครับโอ้อันนี้ถือว่าดีงามแล้วก็เป็นโชคที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากผู้ใหญ่แล้วเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยหนุนนำเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไปอีกครับถ้าใครขายของออนไลน์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที อินเทอร์เน็ตหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับออของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับในช่วงเวลาสองเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณทำบุญปฏิบัติธรรมด้วยถือศีลด้วยนะยิ่งเห็นผลเร็วเลยนะครับยิ่งส่งเสริมสนับสนุนกันเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีผิดศีลธรรมนะครับทำผิดอะไรที่มันไม่ดีอ่ะนะไม่เกรงกลัวต่อบาปนะครับอันนี้ความเจริญก็หายไปนะอันนี้ผมบอกความลับให้แล้วนะครับทีนี้เลขเก้าเจอเลขอะไรก็ได้ครับดีหมดเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับนะครับไม่ว่าคุณจะมีเลขไม่มีเลขในช่องนี้นะก็เป็นเรื่องดีซะส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิเป็นเรื่องดีหมด สุดท้ายครับปิดท้ายด้วยเลขหกหรือดาวศุกร์ครับก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่สามสิบเมษายนอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมครับเข้ามาในตำแหน่งหนึ่งนาฬิกาครับเข้ามาเสริมในช่องความเจริญครับนะย้ายออกจากโรคภัยนะมาเข้าความเจริญนะครับก็ในสิ้นเดือนนี้ก็จะเสริมให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นไปอีกมีคนรักมากขึ้นไปอีกนะยิ่งแต่งตัวดีนะยิ่งดีขึ้นไปอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสบายใจหายห่วงนะครับถ้ามีเลขสามอยู่หกเจอสามแบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับอันนี้ยิ่งเจริญเลยนะครับเนี่ยทั้งเจริญทั้งดูเด็กดูดีด้วยนะครับเพราะว่าหก สามแปลว่าคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยแต่ถ้าเกิดมีเลขเจ็ดอยู่นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละเพราะว่าเลขหกมาเจอกับเจ็ดนะครับนะและของเดิมช่องนี้เนี่ยมีห้ากับมีเก้าอยู่นะนะก่อนหน้านี้ที่ย้ายก่อนเนี่ยนะครับห้าเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เก้าเข้ามาใช่ไหมครับซึ่งห้าก็ไม่ชอบเจ็ดเหมือนกันแล้วเจอหก เจ็ดเบิ้ลเข้าไปอีกอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วตำแหน่งหนึ่งนาฬิกามีเจ็ดอยู่แบบนี้นะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคุณนั้นมีบุญครับแต่กำบังครับคือดันเป็นเลขที่คุณย้ายมันไม่ได้นะเปลี่ยนมันไม่ได้คุณต้องอดทนและเข้าใจมันนะนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมีแพลตฟอร์มดีๆที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับชื่อเดียวกับช่องของเราเลยก็เพื่อให้คุณรู้เท่าทันสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่แหละครับนะซุนวูยังกล่าวไว้เลยนะครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ถ้าคุณรู้ดาวรู้ตัวเองนะครับไม่ต้องออกไปรบหรอกครับไม่ว่าดาวไหนจะย้ายนะครับก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับคุณต้องใช้นะต้องมีไว้นะเพราะว่าเป็นระบบเดียวระบบแรกของโลกเลยนะครับที่ช่วยบอกคุณเมื่อดาวย้ายนะตอนนี้ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับเพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับแอดไลน์ แอดซินแส Z I N Z A E นะครับแล้วกดที่ปุ่มผูกดวงครับจากนั้นเนี่ยกรอกวันเดือนปีเวลาเกิดให้เรียบร้อยครับใส่โค้ด สี่ห้าหก นะครับใส่โค้ดนี้เริ่มต้นใช้ฟรี สามสิบ วันครบ สามสิบ วันไม่ต้องกดยกเลิกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นระบบตัดอัตโนมัติไม่มีการไปตัดเงินคุณได้ครับและถ้าคุณอยากใช้งานต่อนะครับง่ายมากๆเลยกดปุ่มเติมวันครับเอ่อกดปุ่มแจกวันนะแจกวันได้วันฟรีก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้แล้วเออมีประโยชน์คุ้มค่าจะเติมวันก็ตามอัธยาศัยแต่ถ้าไม่อยากเติมวันง่ายมากๆกดปุ่มแชร์แชร์ให้เพื่อนใช้เพื่อนได้ใช้ฟรีเราได้บุญเราได้วันเพิ่มและได้สตังค์ด้วยเพราะระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา